สบายดี LT Vision FIFA สั่งแบนนักเตะลาว 45 คนพัวพันล้มบอล วิทยุแห่งชาติสปป.ลาวได้รายงานครับว่าสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือ FIFA ได้สั่งลงโทษนักเตะลาว 45 คนที่พัวพันการล้มบอลในตลอดหลายปีที่ผ่านมาจากการแถลงข่าวของท่านนางกัญญาแก้วมณีเลขาธิการสหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติลาวเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านนางกัญญาได้กล่าวครับว่าการที่นักเตะถูกลงโทษถึง 45 คนนั้นทำให้สหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติลาวได้รับผลกระทบในการเลือกนักเตะเพื่อไปติดทีมชาติในการแข่งขันรายการระดับนานาชาติหลังจากนี้ท่านคำแพงวงสันติรองประธานสหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติลาวได้กล่าวครับว่าที่ผ่านมาสหพันธ์ฟุตบอลลาวได้ให้ความรู้แก่นักฟุตบอลทุกคนเกี่ยวกับแนวความคิดในเรื่องของความรักชาติการเสียสละเพื่อชาตินอกจากนี้ครับก่อนการเข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติต่างๆเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่เป็นตัวแทนรัฐบาลได้เข้าพบนักกีฬาเพื่อให้กำลังใจนอกจากนี้ยังต้องการให้นักกีฬาทุกคนปฏิบัติตามกฎการแข่งขันและมีส่วนร่วมการแข่งขันอย่างสุดความสามารถที่จะให้เกียรติและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติอย่างไรก็ตามครับนักเตะที่ไม่เชื่อฟังและเห็นแก่ตัวเหล่านี้เข้ามาพัวพันในกระบวนการล้มบอลจนกระทั่ง FIFA สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย AFC และสหพันธ์ฟุตบอลแห่งชาติลาวพบว่าผู้เล่นทั้ง 45 คนมีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับประเทศชาติเป็นอย่างมาก แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี